ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูใหญ่และคุณครูปูเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนในหน่วยวันคืนชื่นอุรา ในหน่วยนี้นะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับกลางวันและกลางคืนค่ะ กลางวัน กลางวันให้ความสว่างนะคะ สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ ปรากฏการณ์ในเวลากลางวันนะคะ เราจะมองเห็นดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์จะมีลักษณะเป็นรูปทรงวงกลม ให้แสงสว่างและความร้อนค่ะ การปฏิบัติตนในเวลากลางวันนะคะ เด็กๆควรเล่นอยู่ในร่มนะคะ หรือถ้าเด็กๆออกไปกลางแดดนะคะ ควรใส่หมวกหรือกางร่มนะคะ
ค่ะ กลางคืน กลางคืนความหมายก็คือจะมืดและไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ เราจะมองเห็นดาวและดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์จะมีลักษณะกลมโตหรือบางครั้งจะเป็นเสี้ยวนะคะ ซึ่งจะมีแสงนวลๆออกมาให้เราเห็นค่ะ การปฏิบัติตนสำหรับกลางคืน เด็กๆควรนอนพักผ่อนอยู่ในบ้านนะคะ ไม่ควรออกมาวิ่งเล่นนอกบ้านค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมีเพลงกลางวันและกลางคืนมาฝากเด็กๆนะคะ เชิญไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เพลง กลางวันกลางคืน
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี
เป็นยังไงบ้าง คุณครูทั้งสองคนนะคะ หวังว่าเด็กๆจะสนุกกับเพลงที่คุณครูนำมาฝากนะคะ ค่ะ ซึ่งการบ้านวันนี้คุณครูฝากเด็กๆ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดและใบงานนะคะ ส่งลงไลน์เช่นเคย กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ